ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ราคายี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวขอเบอร์พี่จินอีกรอบนึงก่อนค่ะอ่าวันนี้พี่จินมีค่าส่งนะคะค่าจัดส่ง มีทั้งโอนและปลายทางค่ะห้าสิบบาท ทั่ว ทุกจังหวัดของประเทศไทยเราเลยนะคะ เอฟ ซี นะ โอนห้าสิบบาทปลายทางก็ห้าสิบบาทค่ะค่าส่งนะจ๊ะ เอฟ ซี อ่านี่เป็นเบอร์พี่จินนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็เริ่ม เสียงก็เริ่มดีขึ้นเหมือนเดิมแล้วค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาเริ่มดูที่อ่าเอาลูกไม้ก่อนเนาะลูกไม้ของพี่จินก่อนเอายี่สิบบาท กระถางละยี่สิบบาทนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะยี่สิบบาทจ้ะนี่นะคะ นี่นะคะจะก็ให้พี่จินหยิบรวมๆไปเลยเนาะ เอฟ ซี เขาสวยนะคะแข็งแรงแล้วนะคะนี่นะบางอันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะกัดสีเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าบางอันไปถึงกันเนี่ยเขาแตกหลอดมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ไปถึงก็ถือว่าดีมากถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบความสูงเขาก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะตัดทิ้งแล้วเขาก็จะเกิดออกมาใหม่นะคะ นี่บอกให้พี่จินหยิบคะไปได้เลยนะแบบนี้ก็สวยนะคะ ราคายี่สิบบาทจ้ะ นี่นะคะกี่กระถางก็ได้นะคะค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะตามมาด้วยนะเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี นะเมืองนนท์นะเมืองนนท์วันนี้เอาไปเลยค่ะโอ้โหสวยมากนะเมืองนนท์เนี่ยยิ่งเลี้ยงยิ่งโตเขาจะยิ่งไปไปด่างมีด่างเหมือนของป้าแมวนะคะที่ป้าแมวเคยขายไปกระถางหนึ่งอ่ะหกร้อยบาทนะคะอันนี้เอาอันนี้ไม่ต้องอบแล้วนะคะ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงได้เลยนะเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วแปดนิ้วได้เลยนะคะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะวันนี้พี่จินให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะมีมาอยู่แค่ห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี มีมาห้ากระถางเนาะณเมืองนนท์นะคะบางต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่นะแตกหลอดใหม่มาเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะมีเหลืออยู่แค่ห้ากระถางนะคะณเมืองนนท์ของพี่จินนะจ๊ะ นี่นะคะบางต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่สวยค่ะ นี่นะคะ ก็ให้พี่จินหยิบค่ะเข้าไปได้นะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะณเมืองนนท์นะคะอันนี้อันนี้สองใบ สองใบหนึ่งหลอดนะคะนี่นะแตกหลอดมาใหม่ป้าแม่ก็ให้พี่พี่จินตัด ตัดใบที่ไม่สวยทิ้งไปเลยอันนี้คือสวยแล้วนะคะ เอฟ ซี แข็งแรงค่ะณเมืองนนท์นะคะราคาห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ เอฟ ซี เนี่ยเห็นแบบแบบนี้ที่เขาสูงสูงแบบเนี้ยอย่างเนี้ย เอฟ ซี เอาไปตัดตัดใบนี้ทิ้งเลยนะคะตัดใบนี้ทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาแทงหลอดออกมาใหม่ตัวนี้เขาก็ใบเขาจะไล่ไล่กันใบเบี้ยจะไล่กันนะคะนี่สวยๆเลยนะคะ ต้นนี้เอาไปเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะต้นนี้นะคะ รวมกับณเมืองนนท์ไปได้เลยนะคะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ นะคะอยู่ในหมวดหมู่ห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะสวยๆเลยค่ะเมืองใหม่ไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ใส่เอาแบบไซส์แม่พันธุ์ไปเลยค่ะ เอาขอต้นละเก้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะมีมา มีมาอยู่สี่กระถางนะคะเมืองใหม่นะคะเก้าสิบบาทจ้ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เมืองใหม่นะคะเป็นบอนใบกลมกัดสีสวยนะคะเมืองใหม่จ้ะกระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นพันดาวค่ะ ค่ะ พันดาวกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะ ขายให้เก้าสิบบาทจ้ะ ราคาเก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ มีมาสี่กระถางนะคะ พันดาวกัดสีสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เม็ดสีขึ้นมาสวยนะคะ พันดาว ซื้อเอาไปปลูกรวมฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะ เอฟ ซี นะ อันนี้พันดาวยังไม่ได้กัดสีนะคะ มีอยู่สองกระถางนะ ยังไม่กัดสีเนาะ ยังไม่กัดสีนี่พี่จินขอกระถางละ ห้าสิบบาทจ้ะ กระถางละห้าสิบบาทนะ มีสองกระถางจ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะ เขาโตมาเขาก็จะกัดเม็ดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ พันดาวจ้ะ อันนี้ที่กัดสีสวยๆแบบนี้เก้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สวยมากนะคะเนี่ยนะ พันดาวค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ มาด้านนี้เป็นไก่เศรษฐีนะคะ ฟอร์มโกในกระถางนี้เป็นฟอร์มโกนะคะ มีสามต้นนะคะ หนึ่งร้อยบาท ถือว่าถูกมากนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ ไก่เศรษฐีจ้ะ สามต้นหนึ่งร้อยบาท ด้านนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ รวมกันกับกวนอูเนาะ นี่นะคะ รวมกวนอูนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้กวนอูนะคะ มีต้นเดียวนะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาท นะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ บอกพี่จินราคาพี่จินด้วยนะคะ เอฟ ซี นะ อันนี้สหเดชะนะคะ สหเดชะ ในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ หนึ่งร้อยบาท นี่นะคะ ค่ะ ส่วนกวนอู อันนี้กวนอูนะคะ ในกระถางนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะจ๊ะ ในกระถางสี่นิ้วค่ะ นี่นะคะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบบาทอยู่สี่กระถางนะคะ แล้วสหเดชะห้าสิบบาทก็มีอยู่สี่กระถางนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เอฟ ซี บอกพี่จินได้นะคะ ชอบมีห้าสิบมีเจ็ดสิบ มีหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วด้านนี้ชื่ออะไรเนี่ย พรหมฤาษีหรือมัคควาน
มัฆวาน
มัคควานนะคะ มัคควานเป็นฟอร์มกอเลย นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย หนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี มีอยู่สามฟอร์มกอนะคะ นี่นะจ๊ะ มีอยู่สามฟอร์มกอค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ มัคควานนะคะ ต่อมาเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ สองต้นนี้เอาไปเก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาทเนาะ ต่อมาด้านนี้เป็นบันดาลทรัพย์ค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์เราจะกัดสีสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะ บันดาลทรัพย์อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ เอาไปเก้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี มีอยู่สามกระถางนะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นนางไหม สวยๆแบบนี้เลยนะ เอ้ย นี่เหมือนพระนครเลย พระนครหรือนางไหมเนี่ยพี่จิน อะไรเนี่ยพี่จิน
พระนครค่ะ
พระนครเนาะ
จ้ะ
พระนคร ในกระถางนี้มีสองต้น นี่นะคะในกระถางนี้มีสองต้นเป็น ใบกลมแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะน่าจะแผงมาก็ได้นะคะนี่นะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ กระถางนี้มีโอ้โหหลายต้นเลยดูสิเนี่ยออกสีไปแบบนี้เลย เอาเท่ากันไหมพี่จินเจ็ดสิบบาทเท่ากันไหม
จ้ะจ้ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ มีสองกระถางนะคะมีสองฟอร์มกอนะคะ เจ็ดสิบบาทส่วนมาด้านนี้รัตนสินสวยๆนะคะนี่รัตนสินสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะหลอดใหม่มากระแดงสวยเลยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะรัตนสินนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะนะคะ ค่ะส่วนมาด้านนี้นะคะนายดอกรักนะคะยังไม่ได้ยังไม่กัดสีถ้านายดอกรักเนี่ยเขากัดสีเขาจะออกเป็นโทนอ่าอมแดงๆจะสวยมากนะคะนายดอกรักนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีให้สองกระถางนะคะนายดอกรักจ้ะ นายดอกรักเนี่ยจะสวยนะคะมีสองกระถางนะคะนะ อึ๊บโอ้โหอันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วเลยนะเนี่ยแปดนิ้ว นี่นะคะ สหเดชะหรืออะไรพี่จิน
สหเดชะ
สหเดชะเนาะเอ็นนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชอบฟอร์มกอไหนโทรหาพี่จินได้เลยนะคะ แล้วก็มี อ่าด้านนี้สีปาดนะคะ สีปาดหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นฟอร์มกอเหมือนกันจ้ะ แล้วก็มากุมภกันนี่เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพี่จิน
จ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะ เอฟ ซี มีหงเหินด้วยนะคะ มีหงเหินอันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะแต่เป็นเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เป็นเป็นฟอร์มกอค่ะหนึ่งร้อยบาท ด้านนี้ อันนี้เท้าพันตานะคะเท้าพันตาเป็นฟอร์มกอหนึ่งร้อยบาท อันนี้ง้าวกวนอูไหม
ใช่จ้ะ
ง้าวกวนอูก็หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดนะคะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่นะ อันนี้มีทั้งง้าวกวนอูแล้วก็กวนอูนะคะนี่รวมกันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี มันเป็นเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะคะนี่นะจ๊ะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดค่ะหนึ่งร้อยบาทถือว่าราคานี้ไม่แพงนะคะเพราะว่าเราได้ฟอร์มกอไปเลยนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปลุ้นไปเลี้ยงอ่าเลี้ยงต้อยต้นเล็กๆแล้วนะคะอย่างนี้คือต้นไซส์แข็งแรงแล้วค่ะนี่นะจ๊ะ ฟอร์มกอละหนึ่งร้อยบาททุกกระถางจ้ะ ส่วนมาด้านนี้นะคะหงสุวรรณอันเนี้ยกอใหญ่มากเลยค่ะนี่นะคะฟอร์มกอใหญ่มากเลยเท่าไหร่พี่จิน
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มีสองฟอร์มกอนะคะหงสุวรรณนะคะกัดเม็ดสีสวยแล้วนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนด้านนี้ มณีล้อมเพชรด่างสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สามร้อยบาทนะคะมณีล้อมเพชรนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ มิตรไมตรี เท่าไหร่เอ่ยสวยมากเลย
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ มิตรไมตรีนะคะนี่นะ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะชอบสหเดชะอันไหนก็โทรหาพี่จินได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นองคุลิมานค่ะองคุลิมานเนี่ยเขากัดสีสวยเขาจะออก โทนแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะองคุลิมานหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพี่จิน
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง แปดนิ้วได้แล้วนะคะนี่นะคะไซส์ไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมดนะคะกัดกัดสีสวยเลยนะคะองคุลิมานนะจ๊ะนี่นะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทจ้ะ รักเอยเนี่ยเขาเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ นี่นะคะมี มีลูกด่างติดมาแล้วนะคะรักเอยนะได้ไปได้ไปสองต้นนะคะในกระถางนี้ได้ไปสองต้นเท่าไหร่เอ่ยพี่จิน
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะมีสองกระถางนะคะ เอฟ ซี รักเอยนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะนี่นะ แทงหลอดใหม่มาด้วยนะนี่นะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะรักเอยนะคะ ด่างสวยจ้ะอันนี้ล่ะหนู
ผาซ่อนแก้วค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะผ่าซ่อนแก้วนะคะสวยๆเลย
มีสองต้นจ้ะ
มีสองกระถางนะคะเอฟ
สองกระถาง
ซีมีสองกระถางจ้ะ นะกระถางละสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
จ้ะ
ต่อมาเป็นทิพวารีจ้ะ
ทิวลี
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะทิพวารีเนี่ยเขาแผงมาจากดารานพรัตน์นะคะนี่นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้โหสวยมากนะคะนี่นะ พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ กระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะเก้าสิบบาทค่ะ มีอยู่สี่กระถางนะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นะ นี่นะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นรัตนสินไหมเนี่ยหนูชายชน
ค่ะ รัตนสินกับ
รัตนสินคู่กับพรหมพิมานนะคะ
พรหมพิมาน
หนึ่งร้อยบาทจ้ะรัตนสินคู่พรหมพิมานนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะ มาด้านนี้รัตนสินอันนี้มีต้นเดียวเอาไปเก้าสิบบาท
จ้ะ
เอาแล้วมาถึงชายชนแล้วค่ะ
สวย
นี่ชายชนแบบนี้เลย เอฟ ซี
ๆหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทโอ้โหพี่ชินให้หนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี ดูสิคะหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าแมวยกให้ดูอีกนะ
สวยมาก
เดี๋ยวพี่ชินจับให้หน่อย เดี๋ยวพี่แม่จะเอานี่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  เอฟ ซี ดูอันนี้นี่นะคะนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะให้ดูในนี้เลยมีแค่นี้ค่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนี่ก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นะคะ อันนี้ก็ชายชนไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
นี่นะคะ แดงจนอันนั้นเลยนะคะนี่นะมีสามใบนะคะนี่พี่จินเลี้ยงไว้หลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะนี่นะ ให้ดูหลอดใหม่มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอาไปก็เอาไปอบอีกนะคะอบแบบนี้นะแต่ว่าต้นไม้ของพี่จินเขานะแข็งแรงแล้วนะคะนี่นะ อันนี้ก็เป็นชายชนนะคะนี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ชายชนค่ะ แบบนี้เลยนี่นะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ยังไงโทรหาพี่จินนะคะ เอฟ ซี นะสวยๆแบบนี้เลยโอ้มีหงสวรรค์อีกต้นนึงเนี่ย เท่าไหร่ฟอร์มเนี้ย
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนี่นะคะฟอร์มนี้เลยนะคะ เอฟ ซี บอกฟอร์มอยู่หลังบ้านนะป้าจินป้าจินจะรู้เลยนะคะอันนี้นะหนึ่งร้อยบาทหลังบ้านนะ <laughs> อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะเพชรพันล้านของพี่จินนะคะ เอฟ ซี นี่ดูกระถางสิแน่นบึบบึบแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะสีมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมีทั้งหมด อุ้ยมันสวยจังเลยอ่ะ นี่นะคะป้าแมวพาชมนะ นี่นะคะ เอฟ ซี กระถางละสองร้อยบาทนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ต้องเข้ามามาแหวกให้ดูเลยนะคะนี่นะจ๊ะ นี่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะ นี่นะคะสองร้อยบาทจ้ะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะนี่นะคะเพชรพันล้านนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ มีทั้งหมดอยู่สี่กระถางนะคะ สวยมากนะคะเพชรพันล้านนะ นี่นะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่จินนะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องป้าแมวตลาดบอนสีให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกับป้าแมวบ้างนะคะฝนตกไหมเอ่ยทางนู้นป้าแมวเป็นห่วงนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีจ้าคิดถึงทุกคนค่ะ